พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ต่อชีวิตของทั้งหลาย ถึงแม้หลายครั้งเราอาจจะล้มเหลวเหมือนกับยูดาห์ในเวลานี้นะครับ แต่พระสัญญาของพระเจ้านั้นไม่เคยล้มเหลว พระองค์ทรงพร้อมเสมอนะครับที่จะช่วยแก้ไขชีวิตของเราให้ถูกต้องและเริ่มต้นใหม่กับพระองค์
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่จะช่วยให้พี่น้องได้เข้าเฝ้าพระเจ้าเป็นประจำทุกวัน กับผมเอกกิติศักดิ์ สิริคุณพร วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์ บทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สิบแปด ถึง สามสิบ ด้วยกันนะครับ
สอง พงศ์กษัตริย์ บทที่ยี่สิบห้า ข้อสิบแปดถึงสามสิบ
และผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ก็จับเสไรอามหาปุโรหิตและเสฟัญญาปุโรหิตรองกับผู้เฝ้าธรณีประตูสามคนไปด้วย และจากเมืองนั้นท่านได้จับข้าราชสำนักซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพกับที่ปรึกษาของพระราชาอีกห้าคนที่พบในเมืองนั้นและอาลักษ์ซึ่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพผู้เกณฑ์ประชาชนของแผ่นดินและอีกหกสิบคนจากประชาชนของแผ่นดินซึ่งพบในเมืองและเนบูซารดานผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ได้จับคนเหล่านี้พามาเฝ้าพระราชาแห่งบาบิโลนที่ริบลา และพระราชาแห่งบาบิโลนได้ทรงฟันเขาและประหารชีวิตเขาทั้งหลายเสียที่ริบลาในแผ่นดินฮามัต ยูดาห์จึงถูกกวาดไปเป็นเชลยจากแผ่นดินของตนพระองค์ทรงตั้งเกดาลิยาบุตรอาหิคัมบุตรชาฟานให้เป็นเจ้าเมืองปกครองประชาชนผู้เหลืออยู่ในแผ่นดินยูดาห์ผู้ซึ่งเนบูคัดเนสซาร์พระราชาแห่งบาบิโลนได้ทรงเหลือไว้ เมื่อบรรดาผู้บังคับบัญชากองทัพทั้งตัวเขาทั้งหลายและคนของเขาได้ยินว่าพระราชาแห่งบาบิโลนทรงแต่งตั้งเกดาลิยาให้เป็นเจ้าเมืองพวกเขามาหาเกดาลิยาที่มิสปาคนเหล่านี้คืออิชมาเอลบุตรเนธานิยาและโยฮานันบุตรคาเรอาและเสเรอาบุตรทันฮูเมตชาวเนโทฟาและยาอาซัญญาบุตรคนตระกูลมาอาคาทั้งตัวพวกเขาและคนของเขาและเกดาลิยาก็ทำสัตย์สาบานแก่พวกเขาและคนของเขาว่าอย่ากลัวข้าราชการเคลเดียเลยจงอาศัยในแผ่นดินและปรนนิบัติพระราชาแห่งบาบิโลนแล้วท่านก็จะอยู่เย็นเป็นสุขแต่ในเดือนที่เจ็ดอิชมาเอลบุตรเนธานิยาบุตรเอลีชามาผู้เป็นเชื้อพระวงศ์ได้เข้ามาพร้อมกับชายสิบคนได้โจมตีและฆ่าเกดาลิยาและคนยูดาห์กับคนเคลเดียผู้อยู่กับท่านที่มิสปาเสีย และประชาชนทั้งสิ้นทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่และผู้บังคับบัญชาพลรบได้ลุกขึ้นและไปยังอียิปต์เพราะเขากลัวคนเคลเดีย และอยู่มาในปีที่สามสิบเจ็ดที่เยโฮยาคีนพระราชาแห่งยูดาห์ถูกเนรเทศในเดือนที่สิบสองเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนนั้นในปีที่เอวิลเมโรดักพระราชาแห่งบาบิโลนทรงขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงให้เยโฮยาคีนพระราชาแห่งยูดาห์พ้นจากเรือนจำ พระองค์ตรัสอย่างเมตตาแก่ท่านและให้ที่นั่งที่มีเกียรติกว่าบรรดาที่นั่งของบรรดากษัตริย์ที่อยู่ในกรุงบาบิโลนกับพระองค์เยโฮยาคีนจึงได้ถอดเครื่องแต่งกายของนักโทษออกและได้รับประทานที่โต๊ะเสวยของพระราชาเป็นประจำทุกวันตลอดชีวิต ส่วนค่าใช้จ่ายนั้นก็ได้รับพระราชทานจากกษัตริย์ตามความต้องการในแต่ละวันตลอดชีวิตของท่าน
หัวข้อวันนี้นะครับผมคิดถึงผลจากการที่ไม่ติดตามพระเจ้าถ้าเราจะดูในเนื้อหานะครับเริ่มต้นจากข้อที่สิบแปดในตอนนี้ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะครับเหมือนเป็นตอนจบของซีรีส์ในสองพงศ์กษัตริย์นี้นะครับที่เราจะเห็นว่าหัวหน้าปุโรหิตนะครับถูกจับรวมทั้งรองหัวหน้าปุโรหิตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเฝ้าประตูพระวิหารสามคนและแม่ทัพที่ดูแลทหารนะครับรวมถึงเลขาที่เป็นแม่ทัพเกณฑ์ทหารและประชาชนอีกหกสิบคนคนเหล่านี้ได้ถูกนำเข้าเฝ้ากษัตริย์ของบาบิโลนกษัตริย์ได้สั่งประหารคนเหล่านี้ทั้งหมดนะครับดังนั้นยูดาห์จึงตกเป็นเชลยของบาบิโลนนะครับพวกเขาต้องการที่จะได้ดินแดนของตนกลับคืนมาเนื่องจากยูดาห์นั้นไม่ได้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเช่นเดียวกับอิสราเอลหรืออาณาจักรเหนือนั่นเองที่พระเจ้าอนุญาตให้ยูดาห์ถูกทำลายนี้นะครับและตกเป็นเชลยของบาบิโลนพระเจ้าได้เตือนก่อนหน้านั้นแล้วถ้าเราจะดูในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดบทเพลงคร่ำครวญที่ได้บันทึกถึงการโศกเศร้าของเยเรมีซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะเมื่อเห็นเยรูซาเล็มถูกทำลายและล่มสลายลงกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ได้แต่งตั้งผู้ว่าการนะครับหรือเจ้าเมืองนั่นเองนะครับชื่อว่าเกดาลียาซึ่งคนนี้นะครับได้ถือนโยบายของบาบิโลนอย่างสัตย์ซื่อทำให้ยูดาห์นั้นผิดหวังแล้วก็เขาไม่มีความหวังเลยในการที่เขาจะได้ดินแดนกลับคืนมาและเกดาลียานี้เองนะครับก็ยืนยันกับพวกของเขาและคนของเขาว่าอย่ากลัวเจ้าหน้าที่ของบาบิโลนเลยให้ตั้งรกรากในดินแดนแล้วก็รับใช้กษัตริย์บาบิโลนแล้วทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีพี่น้องครับมาถึงตอนนี้ผมอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าหลายครั้งในชีวิตของเราอาจจะถูกหยิบยื่นความสุขสบายเพื่อจะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างทำให้เราเองทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสังคมของเราทุกวันนี้นะครับเต็มไปด้วยการทดลองล่อลวงจากค่านิยมของโลกนี้คนส่วนมากปรารถนาสิ่งต่างๆที่เป็นของโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นอำนาจชื่อเสียงเงินทองหรือความปรารถนาบางอย่างที่จะเป็นเป้าหมายหรือตอบโจทย์ชีวิตของคนในโลกนี้และคนก็มักจะยอมทำอะไรก็ได้นะครับเพื่อจะได้มาถึงสิ่งที่เขาเหล่านั้นปรารถนาผมนึกถึงสมาชิกคนหนึ่งเป็นคำพยานของ สมาชิกคนนี้นะครับเมื่อไม่นานมานี้เขาได้มาขอบคุณพระเจ้าได้บอกว่าเขาเองได้ตัดสินใจก่อนหน้านี้นะครับว่าได้ทำงานงานหนึ่งและงานนั้นไม่สามารถทำให้เขาเองที่จะลางานวันอาทิตย์เพื่อจะมาโบสถ์ได้เมื่อเวลาผ่านไประยะเวลาหนึ่งเขารู้สึกว่าพระเจ้าได้เรียกเขาแล้วก็ทำงานในใจเขาอย่างมากเขาได้เข้ามาปรึกษาได้เข้ามาอธิษฐานเผื่อและใจของเขาได้ถูกเปลี่ยนจากพระเจ้าเขาจึงแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังแล้วก็กลับไปหาพระองค์แล้วเขาก็ไปหาหัวหน้างานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าขออนุญาตลาในวันอาทิตย์เพื่อจะมาโบสถ์ซึ่งจริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าสายงานของเขาทำงานบริการในห้างซึ่งวันเสาร์อาทิตย์และวันที่เป็นลองวีคเอนจะไม่สามารถหยุดได้แต่ปรากฏว่าพระเจ้าจัดเตรียมและพระเจ้าทรงมีทางให้กับคนของพระองค์นะครับหัวหน้างานบอกว่าได้และยังถามต่ออีกว่ามีอะไรที่จะให้ช่วยเพิ่มมากขึ้นอีกไหมซึ่งเราเห็นว่าเมื่อเราเองมีใจให้กับพระเจ้าพระเจ้าก็มีทางอัศจรรย์ไหมครับพี่น้องนี่เป็นประโยคคลาสสิกนะครับว่าเรามีใจพระเจ้ามีทางพระเจ้าทรงทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้แล้วเรากลับมาดูในพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ในต่อมานะครับอิชมาเอลนะครับได้สังหารเกดาลิยาเพราะว่าอาจจะไม่พอใจนะที่เกดาลิยาได้ไปยอมจำนนกับกษัตริย์บาบิโลนนะครับแล้วเมื่อได้ประหารแล้วนะครับก็ได้หนีนะครับออกไปยังดินแดนอียิปต์ก็เพราะว่ากลัวมีความหวาดกลัวต่อชาวบาบิโลนนะครับแล้วเมื่อเรามาดูตอนท้ายของพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่าเมื่ออยู่มาในปีที่สามสิบเจ็ดย้อนกลับไปกษัตริย์ของยูดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับที่ชื่อว่าเยโฮยาคีนนะครับเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ที่ถูกต้อนไปแล้วก็ตกเป็นเชลยเป็นปีที่เอวิลเมโลดักพระราชาแห่งบาบิโลนนั้นได้ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ก็ให้เยโฮยาคีนนั้นนะครับพระราชาแห่งยูดาห์พ้นจากคุกและพระองค์ก็ตรัสอย่างเมตตากับท่านว่าให้ที่นั่งและท่านก็ตรัสพระองค์ตรัสอย่างเมตตาแก่ท่านและให้ที่นั่งที่มีเกียรติกว่าที่นั่งของบรรดากษัตริย์ที่ถูกจับมาเป็นเชลยในบาบิโลนทั้งหมดฉะนั้นเยโฮยาคีนจึงได้ถอดชุดนักโทษออกและก็ร่วมโต๊ะเสวยของกษัตริย์เป็นประจำตลอดชีวิตและกษัตริย์เองนะครับยังได้ทรงประทานเบี้ยเลี้ยงตามความต้องการในแต่ละวันตลอดชีวิตของท่านพี่น้องครับให้เรายึดความจริงของพระเจ้าและพระสัญญาของพระองค์อยู่เสมอพระเจ้าสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้แม้วันเวลาจะเปลี่ยนไปพระเจ้าไม่เคยทิ้งเราไปไหนพระองค์ทรงสัญญาว่าจะไม่ละเราหรือทอดทิ้งเราเลยนะครับพระเจ้าทรงพร้อมเสมอที่จะช่วยท่านเมื่อท่านกลับใจใหม่พระเจ้าจะช่วยแก้ไขและสร้างชีวิตของท่านขึ้นใหม่หัวข้อที่ผมบอกว่าผลจากการไม่ติดตามพระเจ้านั้นปลายทางแล้วก็คือทางที่น่าเสียดายนะครับเราจะสูญเสียชีวิตนิรันดร์ไปแต่เมื่อเราเองกลับใจใหม่นะครับเราเองยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนพระเจ้าพร้อมที่จะแก้ไขสิ่งที่ล้มเหลวหรือผิดพลาดไปให้เราใคร่ครวญกันนะครับว่าในเช้าวันนี้มีอะไรไหมในชีวิตของท่านที่สำคัญกว่าพระเจ้าไหมครับเพราะถ้าสิ่งเหล่านั้นสำคัญกว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราเองห่างออกจากพระเจ้าจิตวิญญาณของเราจะถูกห่างออกจากพระองค์ถ้าในเวลานี้ท่านได้มอบสิ่งเหล่านั้นกับพระองค์วางสิ่งเหล่านั้นลงละทิ้งสิ่งนั้นและกลับมาหาพระองค์ขอพระเจ้าช่วยเราในเวลานี้เมตตาเราด้วยกันนะครับให้เรามีจิตใจ จิตวิญญาณที่เข้มแข็งและเมื่อเรามีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งผมเชื่อแน่ว่าเราจะไม่ปรารถนาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าสิ่งรอบตัวเราที่ผมได้พูดถึงตอนต้นนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่หอมหวานหรือเป็นสิ่งที่หลอกลวงล่อลวงเราเพื่อจะได้ถึงความปรารถนาชีวิตในโลกนี้แต่ถ้าเราเข้มแข็งในพระเจ้ากลับใจใหม่ยอมกับพระเจ้าแล้วเราจะไม่ปรารถนาไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าและเราจะเดินชีวิตกับพระเจ้าในวิถีใหม่เป็นวิถีของพระเจ้าไม่ใช่วิถีของโลกนี้ไม่ใช่วิถีเดิมอีกต่อไปให้เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาของพระองค์ที่ไม่เคยหยุดยั้งในชีวิตของผู้เชื่อทุกคนหลายครั้งในชีวิตของเราอาจจะหันเหไปจากสิ่งที่ดึงดูดเราจากโลกนี้ความเป็นฝ่ายเนื้อหนังอาจจะทำให้เราเองได้ให้ความสนใจมากกว่าในฝ่ายวิญญาณในเวลานี้เราขอยอมแล้วก็กลับมาหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมอบใจให้กับพระองค์ให้พระเจ้าเปลี่ยนความคิดในใจให้เราเองมีใจกระหายหาพระองค์แสวงหาพระองค์ให้เรามีใจปรารถนาในฝ่ายวิญญาณจนเรามีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งจนเราไม่ปรารถนาในฝ่ายเนื้อหนังที่เราเองจะล้มลงในสิ่งที่เป็นของโลกนี้ขอความปรารถนาในใจของเรานั้นได้รับการเติมเต็มจากพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงช่วยแล้วก็พระองค์เป็นคำตอบทุกอย่างในชีวิตของเราให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งและไม่ถูกล่อลวงและพระองค์ทรงแก้ไขชีวิตของทั้งหลายให้กลับมาสู่วิถีทางของพระองค์อีกครั้งหนึ่งเราขอมอบชีวิตและความหวังใจวัตถุประสงค์ในชีวิตของเราทั้งหลายให้กับพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอยากเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามทั้ง YouTube และ Facebook ของ CGN THAI นะครับและพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพี่น้องสามารถที่จะสนับสนุน CGN THAI นะครับไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานหรือการถวายเข้ามาได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ